สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Frangkey ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดว่าอ่าตัว Recon เนี่ย ตัวไหนคือโนหนึ่งนั่นเอง นั่นก็คือตัว Luna กับ Hackclaw นะ ว่าตัวไหนเนี่ยตึงกว่ากัน เพื่อนๆคิดว่าตัวไหนอ่าเม้นไว้หน่อย โดยส่วนตัวผมนะก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมาสอนอ่านเกมนะแล้วก็เลือกใช้ตัวในแต่ละสถานการณ์นะ
สำหรับเพื่อนๆ คนไหนต้องการสนับสนุนช่องผม และกำลังหาบริการรับเติมเกม Delta Force Mobile และ Steam ที่ดีที่สุดนี่เลยครับ Gas Top Up ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละครในการเติมเท่านั้น รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยยอดผู้ใช้งานมากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า หก ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท gas top up อย่าลืมใส่แอดด้วยนะ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย
อ่าอันนี้ผมเล่นตัว Hackclaw อ่าเราจะมาพูดถึงตัว Hackclaw กันละกัน Hackclaw เนี่ย ข้อดีนะ ก็คือว่าพูดถึงแต่แต่ละ skill เลยนะ ความต่างของ Recon เนี่ยมันก็ skill วางจุดเกิดเนี่ยอ่ะมันเหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงมันเป็น skill หลักนะ skill เด่นสุดเนี่ยเนี่ยวางจุดเกิดเนี่ย เราจะไม่พูดถึงแล้วกัน พูดถึง skill อื่น skill อื่นก็จะมี ulti อันนี้ผมเปิดใช้ ulti อยู่เห็นไหม ulti เนี่ยก็จะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยศัตรูเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ยมันจะมีเส้นบอกของตัว Hackclaw แล้วมันก็ ตอนที่มาสแกนเนี่ยรู้สึกว่าจะได้อยู่ สี่สิบ คะแนนด้วยนะนะ skill นี้ skill หากินเลย อีกอันนึงก็จะเป็น skill flash skill flash เนี่ยคือสมมุติว่าเราจะเข้าชาร์จเนี่ยเราปาแฟดไปได้เลย แล้วศัตรูเนี่ยขาวแน่นอน ส่วนอีกอันนึงก็จะเป็น skill มีด skill มีดเอาตรงๆ ไม่มีประโยชน์อะไรประโยชน์ <laughs> จริงๆนะมันไม่มีประโยชน์เลยอะคือจะบอกว่าเอ้ย มันมีประโยชน์นะครับพี่ เวลาทำคลิปมาก็จะบางทีมันก็จะมีดราม่ามันมีประโยชน์นะครับพี่มันสามารถปาทีเดียวแตกได้เลยเอาแต่มันสู้ปืนได้ไหมอะเข้าใจเข้าใจ feel ไหมมันคือมันต้องแม่นอะคือโดยส่วนตัวผมลองเทียบกันอะระหว่างอันอื่นอะกับปามีดอะ skill อื่นมีประโยชน์มากกว่า ถ้าเกิดถามผมผมรู้สึกว่าอ่ะ ulti เนี่ยมีประโยชน์เพราะมันทำให้รู้ตำแหน่งศัตรูสอง flash flash ก็มีประโยชน์มากนะ แล้วก็ปามีดเนี่ยไม่มีประโยชน์ในหมวดนี้นะสำหรับตัวผมอะแล้วก็ skill passive ก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อ่ะนะหลักๆก็จะมีนั่นแหละที่บอก ulti กับแฟดซึ่งข้อดีของแฟดเนี่ยมันสามารถแบบใช้ตรงไหนก็ได้อ่ะมันใช้ได้งานได้หลากหลายอ่ะพื้นที่โล่งพื้นที่ปิดอะไรอย่างเงี้ยมันใช้งานได้แบบหลากหลายสถานการณ์มากนะอ่ะต่อมาก็พูดถึงตัว Luna ก่อนตัว Luna skill passive อะ คือยิงแล้วมันจะขึ้นสแกน บนตัวศัตรู นะ skill passive มัน แล้วก็อ่า skill ธนู เอาธนูสายฟ้า พูดถึงธนูสายฟ้าก่อน skill ธรรมดา เอาไว้ยิงดัก หรือว่าแบบยิงศัตรูที่แคมป์เนี่ย แล้ว damage มันแรงมากๆนะ อืมผมอ่ะเดี๋ยวเล่น Luna ให้ดูเลย เราขอดูปืนก่อนนึงเอา เอส จี เนี่ยแหละ อ่ะ เนี่ย เนี่ยยิงเนี่ย เนี่ยดูดิ เห็นปะ มันเอาไว้แบบ จัดการศัตรูพวกแคมป์แคมป์ได้ แล้วก็ระเบิดเนี่ย ก็เหมือนกัน นะ ก็เอาไว้ปาอัดพวกศัตรูแคมป์ แล้วก็นี่ passive passive เห็นไหมยิงแล้วมันจะขึ้นเอ็กซเรย์ เนี่ยคือ passive ของ Luna แล้วก็ ulti ulti ก็คือยิงสแกนนะ โดยส่วนตัวผม skill อ่ะมาพูดถึง skill แล้วกัน skill ความครบเครื่องอ่ะ ผมว่า Luna มีประโยชน์ทุก skill ไม่ว่าจะเป็นยิงเอ็กซเรย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันยิงมันมีประโยชน์ทุก skill จริง ไม่ว่าจะเป็นธนูสายฟ้าระเบิดนะ ใช้ได้จริง ยิง passive ยิงเอ็กซเรย์เนี่ย หรือแม้กระทั่ง ulti ที่ยิงสแกนเนี่ยมันมันใช้ประโยชน์ได้ทุก skill ส่วนตัว ถ้าเกิดให้ความครบเครื่องของ skill ผมให้ Luna นะ แต่ถ้าเกิดเทียบถึงความคล่องตัวแล้วก็ความแบบใช้ได้ทุกสถานการณ์เนี่ย ผมให้ Hackclaw นะก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบ อย่างสถานการณ์เนี่ย ผมว่า Luna เนี่ย เหมาะสมกว่าเพราะอะไร เพราะตรงเนี้ยมันเป็นเอาไว้ยิงดักไง พวกแบบศัตรูแคมป์อะไรเงี้ยเนี่ย ยิงดักอะไรเงี้ยสบาย คือถ้าเกิดว่าแบบเป็นมุมเฉพาะอะไรเงี้ย Luna จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดแบบเล่นทั่วๆไปอะ Hackclaw มันเล่นได้หลากหลายมากกว่า มันเล่นได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรจินตนาการมันสามารถใช้ได้เยอะกว่าถ้า Hackclaw อะ แต่ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะ โดยส่วนตัวผมเหรอผมชอบ อืม ถ้าให้ผมเลือกเหรอ อืม ผมว่า Hackclaw เล่นง่ายกว่า นะ ถึง Luna จะบอกมี skill ครบก็จริงแต่แบบ Hackclaw มันเล่นง่ายอ่ะ มันปาแฟดมันอยากปาตอนไหนก็ปาเข้าใจใช่ไหม คือมันแบบใช้ได้เกิดทุกสถานการณ์เนี่ย แต่อย่างเนี้ย เนี่ยมันก็ต้องเลือกจังหวะยิงธนูดัก ใช่ไหมยิงดักโดนก็โดนไป แต่ส่วนมากคนจะเล่น Hackclaw เยอะกว่านะจากที่ผมเจอ แล้วเพื่อนชอบตัวไหนกันบ้าง อ่ามามา ตอนนี้ผมขอเล่น Luna ก่อน เนี่ย ตรงเนี้ยมันมันดักดีมาก Luna เนี่ย เนี่ยยิงดักสบาย เนี่ยยิงดักสบายมาก แต่พูดถึงถ้าเกิดว่า ulti ของ Luna ตอนเนี้ย มันมันไม่ค่อยมีพื้นที่ใช้อ่ะเข้าใจใช่ไหมมันต้องยิงข้ามหัวศัตรูอ่ะ อันนี้มันเป็น มุมตันๆมากกว่าเดี๋ยวลองยิงให้ดูเห็นไหม มันเด้งไปไหนไม่รู้เนี่ย เห็นไหมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นธนูสายฟ้าเนี่ยยิงดักสบายมาก อืม ตอนนี้ก็ยิงดักไปเล่นธนูไป ถ้าเกิดมุมเนี้ยผมให้ธนู Luna คือมันอาจจะไม่ได้เล่นแบบได้ทุกมุมขนาดนั้นนะแต่ ulti อ่ะ ถามว่าถ้าเกิดพูดถึง ulti แล้วกัน ulti เนี่ยได้ทุกสถานการณ์จริงๆ เนี่ยยิงดักไป ดูดิโอ้โหเจอธนู Luna ช็อตเข้าไปอ่ะนี่ ปาระเบิดไปก็ได้เหมือนกัน เหมือนแบบสายดักอ่ะ ถ้าเกิดเป็นสายดักอ่ะผมว่า อืม Luna ก็ดี ดีกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นสายแบบบวกไล่บวกอย่างเงี้ยแบบวิ่งวิ่งวิ่งไล่บวกเนี่ย Hackclaw ดีกว่าอ่าอันนี้พูดถึงสายดักกับสายบุกนะไม่อันนี้ผมดักเนาะ อันนี้ตอนนี้ ซี สอง โดนเดี๋ยวไปดู ซี สอง ก่อน เอ้ามองอะไรมือมองบนฟ้าไกลเหรอ ระวังจุดเกิดไว้ตรงนี้นี่ไปขึ้นไปช่วยดีกว่า ตอนนี้ศัตรูอุ๊ย ตอนนี้สแกนมานี่เห็นไหมถ้าเกิดมุมกว้างๆอย่างเงี้ย ulti สบาย เอ๊ะไม่เห็นใครเลยเหรอ เมื่อกี้ ulti จริงไหมเนี่ยทำไมไม่เจอใครเลย นี่วางจุดเกิดไว้ตรงนี้เลย เดี๋ยวผมจะ หามุมดักตัดศัตรูจากทาง ซี หนึ่ง ด้านข้างมี เมื่อกี้เห็นแบบอ๋ออยู่นี่โอ้โห ก็ว่าไปไหน แต้มไหลรัวๆเลยอะ อ่ะจังหวะนี้ผมขอเล่น Luna ยาวๆแล้วกันเพราะว่าต้นเกมเล่น Hackclaw ไปละ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าแบบเล่นทั่วๆไปเนี่ยมุมยิง skill หนึ่ง ไม่ใช่ skill หนึ่งเดี๋ยว skill ธนูสายฟ้ากับ skill ระเบิดเนี่ยมัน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 ใช้ไม่ได้ไงแต่ถ้าเกิดเป็นแฟนเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยปาตรงไหนก็ได้เนี่ย ช่องนี้ตรงออกไปก็ปาได้เผื่อเห็นศัตรู ยิงไป โอ้ยเยอะมาก เมื่อกี้นึกว่าจะเก็บได้สักตัวเนี่ย พลาดไง คือห้าวเกินแหละจริงๆเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าแบบเล่น safe ๆหน่อยนี่น่าจะได้ ไปต่อดันต่อเห็นไหม ถึงจังหวะเนี้ย Luna ทำอะไรไม่ได้นอกจากยิง ถ้าเกิดเป็น Hackclaw จังหวะเมื่อกี้ก็อาจจะปาแฟตทะลุ smoke มาแล้วก็มา peek ได้เลย แต่ไม่เป็นไรเราเราก็เน้น skill skill ยิง skill ยิงเป็นหลักนะ skill เสริมเอาไว้แบบเป็น option เฉยโอ้ตอนนี้ ตึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแปดสิบกว่าคน กับอีกจุดเดียวโอ้โหโอกาสแพ้สูงโอกาสแพ้สูง เห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นเห็นธนู Luna ปะยิงดักยิงดักเลยอ่ะเข้าไม่ได้แน่นอนโอ้เกิดไม่ได้ไป
ยืนหยัดไว้ป้องกันเอาไว้อย่างสุดกำลัง
Luna มันจะหามุมใช้ธนูยากหน่อยโอ้โหตอนนี้ ซี สอง ของเราโดนโดนหนักนี่ถ้ามุมเนี้ย ulti ผมลอง ulti ไปปุ๊บโอเคไม่เห็นใครถ้าเห็นมันก็จะขึ้นสแกนนะนี่นี่อย่างมุมเนี้ย skill ธนูสายฟ้าดักได้เนี่ยปาไปตรงไหนที่เป็นช่องแคบๆอ่ะที่คิดว่าศัตรูจะแบบเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนโดนปะที่คิดว่าศัตรูจะมาเนี่ยปาดักไปได้เลยพวกธนูสายฟ้าโอ้โหระยะใกล้เสียเปรียบจะจัดเมื่อกี้ยังยิงโดนเฉยด้านซ้ายน่าจะมีนะตรงนี้ไปไหนปึ๊บโอเคหนึ่งตัวสองตัวสามตัวผมจะไล่เคลียร์ ซี หนึ่ง ก่อนอ๋อแล้วเดี๋ยวผมจะแปะอ่าโค้ดปืนไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมจะเรียกเหมือนเดิมเลยคลิปก่อนหน้าผมก็ไม่ค่อยได้แปะนะจนแบบเพื่อนๆบอกให้แปะด้วยอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวรอบนี้ได้จัดการให้นะต้องขออภัยด้วยจริงๆบางทีชอบลืมอ่ะแต่ปืนนี้ก็เป็นปืนที่เล่นมันจริง เอส จี ห้าห้าสองเนี่ยปืนโปรดผมเลยเวลาเล่น recon นี่ต้องแบบปืนนี้ปืนคู่กายดูดิเอาล้มตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรยิงดักอย่างเดียวชุบมายิงชุบมายิง <laughs> โอ้สี่พันกว่าแต้มชุบมายิงชุบมายิงรัวๆโอ้แต้มขึ้นไวมากอุ้ยแต่ผมว่าตานี้น่าชนะเนี่ย
นี่คือตำแหน่งสุดท้ายของเรารักษาไว้อย่าง
มาเปลี่ยนไป Hackclaw มั่ง Hackclaw สไตล์การเล่นก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมปาแฟดเนี่ยอยากปาตอนไหนก็ปาปาไปเลยแบบหลบหลังที่กำบงมันปาไปเลยจังหวะที่เราแบบคิดว่าจะปะทะอย่างเงี้ยเหลือยี่สิบเอ็ดคนน่าชนะนะตอนนี้สบายๆเมื่อกี้เจอจุดฟาร์มปั๊มแต้มไปสี่พันกว่าแต้มอิ่มๆเลยเนี่ยปุ๊บสแกนเช็คคือบางทีศัตรูไม่จำเป็นต้องโดนแฟดก็ได้นะแต่ว่าไฟมันจะสาดส่องไปไงว่าเอ้ยศัตรูอยู่ตรงไหนเนี่ยมันก็เป็นการเช็คเหมือนกัน เหมือนเป็นการเช็คแทนที่เราจะเอาตัวเราเข้าไปเสี่ยงก็ปาลูกบอลนี้เข้าไปแทน เนี่ยมันใช้ได้ทุกสถานการณ์เลย แบบเนี้ย ปาไปเลย เห็นไหม เห็นไหม เมื่อกี้มันมันส่องส่องไฟไปตรงสโมก อืมจะสอยเข้ามายึดจุด โอ้โห ตาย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  ตาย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  สี่สองโดนเนี่ยแพ้เนี่ยทำไปเล่นไป เพื่อนๆชอบตัว Luna หรือว่า Hackclaw เนี่ยก็เม้นบอกผมหน่อยนะครับเนี่ยยิงไป เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีมุมแบบดักเงี้ยวิ่งทั่วๆอย่างเงี้ย Hackclaw เห็นไหมเมื่อกี้ไฟเห็นเห็นแฟลชเห็นแฟลชสองวะเห็นไหมมันปาแบบปาไปได้เลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ กูแพ้เนี่ยตายตายตาย คือมีแบบ เขาบางคอมเมนต์บอกว่าเอ้ยทำไมพี่เล่นแล้วพี่เจอแต่บอท คือจะพูดยังไงดีคือถ้าเกิดว่า ทำไมแบบพี่ดูยิงชิลจังอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเข้าใจเข้าเข้าใจใช่ไหม คือจะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยยิงยิงยิงสู้ฝั่งนู้นได้อะ เข้าใจไหมมันก็เลยมันก็เลยดูชิลอะแต่ถ้าเกิดสมมติเรายิงสู้ฝั่งนู้นไม่ได้มันก็ดูไม่ชิลอะ คือบางทีผมก็ไม่รู้หรอกอันนี้บอทไม่บอทอะแต่เรารู้ว่าเรายิงสู้ได้ก็คือจบ ถ้าเรายิงสู้ได้ก็สบาย อุ้ยข้างหน้าเยอะมาก ชนะเนี่ยชนะเนี่ยอีกอีกหนึ่งทีค้ำไว้ เนี่ยเห็นไหม skill ulti ตอนนี้เส้นโอ้โหโยงเต็มไปหมดแล้วของแฮกคอ อยู่ข้างบนเยอะนะที่ดูดู เดี๋ยวผมขอยิงตรงโซนดักตัดตรงนี้ก่อนโอ้โหโดน เฮ้ย missile มันเข้ามาในนี้ได้ด้วยเหรอ ถามจริงไม่รู้อะ ไม่เคยใช้ missile ในแบบนี้เลย นึกว่ามันติดหลังคามาตลอดเลยเนี่ย เอายึดตอนนี้ผมจะพยายามแบบยึดซี่หนึ่งคืนนะ ตั้งจุดเกิดใหญ่ตรงนี้เลยไป เนี่ยเห็นไหมปาแฟดไปโหโดน สบาย อุ้ย เขายิงล้มเขายิงเราล้มไวมากอะลูกซองมันไกลขนาดนั้นเลยเหรอ เกินไปเปล่าลูกพี่ เหลือยี่สิบเจ็ดวิ นี่นี่นี่ แฟดไปเห็นไหม ถ้าแฟดโดนเราก็มันก็จะบอกเรา เนี่ยเยอะมาก เฮ้ยเหมือนข้างในนั้นโดนแฟดนะนั่นน่ะ โอ้โหปั๊มแต้มปั๊มแต้มรัวๆปั๊มแต้มรัวๆตรงนี้ มุมนี้คือมุมปั๊มแต้มเมื่อกี้ก็ได้ไปสี่พันกว่าแต้มมาตรงเมื่อกี้ ชนะแล้วอย่างนี้สบายมาก โอเค ก็ชนะไปแล้วนะครับ
ไว้ได้ ปฏิบัติการสำเร็จ
อ่ะ สรุปให้ฟังก็คือ Hackclaw เล่นได้หลากหลายมากกว่านะ ส่วน Luna skill ครบเครื่องมากกว่า skill มีประโยชน์ทุก skill ก็ถ้าจะให้เลือกเล่นก็แล้วแต่ความชอบ แต่โดยส่วนตัวผมถ้าเกิดว่าเป็นสายแบบบุกไล่บวกอะไรเงี้ย เล่น Hackclaw ดีกว่า เล่นง่าย นะปาแฟตตรงไหนก็ปา skill ulti ก็ไม่ต้องเล็งอะไรใช้เลย แค่นั้นเอง จบนะ ถ้าเล่นง่ายให้ Hackclaw ครบเครื่อง skill ครบเครื่องให้ Luna นะ skill ใช้สารพัดประโยชน์ Hackclaw ประมาณนี้นะครับ แต่ Luna skill มีประโยชน์ทุก skill จริง อันนี้ต้องยอมยอมเขาจริงๆนะครับ นะมาดูคะแนนต่อนาทีกันว่าได้กี่คะแนน โอ้นี่ก็เต็มหลอดทุกอันอยู่แล้ว หนึ่งพันเก้าร้อย สิบเอ็ดคะแนนต่อนาทีโหเยอะมากๆ เกินไป เกินไป โอ้ย ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืม กดติดตามแล้วก็กดไลค์